นี่จ้ะ เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มดีดีจ้านี่ จั่งซี้นี่เก็บง่ายเด้อค่ะ เห็ดมันปูนี่ เราก็ค่อยค่อยแคะข้างข้างดอกเขาจ้ะ แล้วก็ค่อยเอามีดเนาะค่ะ ตัดหม้องเหง้าเขาขึ้นนี่ก็สิได้ขึ้นมาเนี่ยจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ โอ้ย ดอกงามจ้ะ จั่งซี้เราก็ตัดขา ตัดเหง้าเขาออกนิดนึง ซี้เนาะจ้ะ นี่ก็ปิดไว้คือเก่าจ้ะ ให้เขาซุ่มเขาก็สิได้เกิดใหม่ นี่อันนึงอยู่ใกล้ๆกันจ้ะนี่ โอ้ เพิ่นกำลังสิสอดขึ้นมาจากต้นมอสเนาะค่ะ นี่ นี่จ้ะ เพี้ย กอหนึ่งโอ้ย อัดกันอยู่หลายดอกค่ะ อ่ะ ปิดแล้วไว้ซะ นี่จ้ะนี่เงาหนึ่ง นี่ ว่าเป็นดอกน้อยๆเด้จ้ะนี่ อย่าสว่าดอกน้อยเด้อ ส่ำนี้นี่แซ่บจ้า แล้วก็เป็นราคาพร้อมค่ะ นี่ คันผู้ใดเก็บเห็ดขายค่ะ สิรู้เลยว่า ช่วงดอกประมาณส่ำนี้นี่ได้ราคาดีจ้า พี่จ้ะ